ดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Kaiwann Official
จะมาทำคลิป back to school เวอร์ชันเลขคี่นะคะ
ก็รู้สึกว่าเหมือนจะตาย แบบงานยังไม่เสร็จสักวิชา
ทักทายกล้องหน่อย ขอ
โอมจะเป่าคาถามหารวย
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาเรียนในวันนี้
ก็รู้สึกดี
เอ๊ะขอสอบถามความรู้สึกที่ได้มาเรียนหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่อยากตื่นมา
ชาลิแส ชาลิแสรู้สึกยังไงที่ได้มาเรียนวันนี้คะ
ร้อน ร้อน ร้อนค่ะ
ว่ารู้สึกยังไงคะที่ได้มาเรียนในวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นเบาๆครับ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเอาเก้าอี้เพราะว่าเก้าอี้ห้องแลบมันปวดก้นมากๆนะคะ ไปค่ะ เอาน้องจี้มสองสวัสดีค่ะน้องจี้มสอง มึง เออ อันนี้เก้าอี้เก่านะคะ มันก็จะแบบว่านั่นแหละ อัชรายุ สอบถามความรู้สึกที่ได้มาเรียนวันนี้หน่อยค่ะ
เหี้ยมากเลยไม่อยากมา
สอบถามความรู้สึก ความรู้สึกที่ได้มาเรียนวันนี้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ ไม่เจอเพื่อนมานานอยากเจอมากเลย
อืม ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ขี้เกียจมาก
อุ้ยน่าแซ่บมากค่ะ ขอความรู้สึกที่ไม่ได้มาเรียนวันนี้หน่อยค่ะ
อยู่บนเตียงค่ะ ก็ก็ฝากบอกเพื่อนตั้งใจเรียนนะคะ ก็ นอนเหงาอยู่บ้าน
เหนื่อยค่ะอีสัตว์
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติรักเราห่างกันไม่ได้
ไม่เข้าไปหรอกกูก็กลัวเหมือนกัน รู้สึกดีที่มีเธอโอ้ยเทอมที่แล้วก็พูดแบบนี้ตอนปิดเทอม
สัมภาษณ์ความรู้สึกที่ได้มาเรียนหน่อย
กูอยากอยู่บ้าน
สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย มาดูห้องเราจริงๆ เล่นเกมยั่ว ให้เขารู้ว่าร้อนมาก อ่า sorry อันนี้ Shopee นะคะ Shopee หนึ่ง
แกลองแฝงปะ
แอป Shopee เต้ฮัลโหล เรา กำลังจะไปไหนคะเราจะไปเรียนที่อาคารเก้า
ลืมว่าลืมเออตารางเรียน
ลืมว่าไม่ได้เรียนอยู่ห้องประจำนะคะ เราต้องไปเรียนที่อื่น แต่ก็คือตอนเนี้ย จะสามสิบนาทีแล้วแหละ อยู่นั่น
มันเงียบเหงาจังวะ
มันเงียบมากอะ
ต้องมีคนเดินสวนกันแล้ว
เออมันต้องมีเพื่อนหลาย ๆ คนแล้วก็ปกติ มันก็จะไม่มีแค่ห้องเราด้วย คนมอง คนมองใช่ค่ะ
ถึงห้องแล้วแต่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรคะ
ไม่เห็นครู
เออครูหาย อ๋อครูมาแล้วค่ะ
ไม่เห็นครู
ไปเรียนกัน นี่นะคะทุกคนบอร์ดที่เรา เคยทำ เรียนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ เรียนเสร็จแล้ว เรียนเสร็จแล้ว
ทำเวรจ้า
มาค่ะสัมภาษณ์ความรู้สึก เรียนเสร็จแล้ว เรียนเสร็จแล้ว เรียนเสร็จแล้ว
ก็แบบ
เรียนเสร็จแล้วขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ยามเย็น
อร่อย อร่อยครับ
รู้ข้างหลังด้วย
การนี้เหลือยี่สิบบาท
แต่นี่เรามาเพิ่มเติมเป็นแบบว่า special นิด ๆ หน่อย ๆ เป็นแบบ extra combo yeah um จริง ๆ แล้วเราไม่ควรที่จะจับกลุ่มมันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นก้อนเราเป็นฝูง ก็เลยจับได้